สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูสุดแสนประหยัดนะคะ เป็นเมนูต้มยำปลากระป๋องนะคะ มาดูวัตถุดิบกันได้เลยค่ะ ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องเราจะใช้ทั้งหมดสี่กระป๋องนะคะ อันนี้ทำกินกันทั้งบ้านเนาะ แล้วก็จะมีเป็นเห็ดฟางนะคะ ข่านะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็เป็นหอมแดง แล้วก็เป็นมะนาวนะคะ แล้วก็จะเครื่องปรุงก็จะมีเป็นน้ำปลากับน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่ได้เลยเนาะ อ่า ข่านะคะ ตะไคร้ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ หอมแดงนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราใส่ปลากระป๋องได้เลยค่ะ ใส่เห็ดฟางได้เลยค่ะ
Wow.
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลสองช้อน แล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่พริกขี้หนูนะคะ ใส่ลงไปตามใจชอบเลยนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ไฟปิดแล้วเนาะ ก็ใส่มะนาวได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ร้อนค่ะทุกคนร้อน
Oh no!
นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนู เห็นไหมคะ ต้มยำปลากระป๋องนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ที่บ้านก็คือลองทำทานกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ